สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อจ้ามื้อนี้อ้นก็สิมาเว้าเรื่อง ย่ากับลูกชายเนาะพี่น้องเนาะที่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาพี่น้องแล้วก็ ที่เพิ่นก็เข้าใจแน่บางทีเพิ่นก็บ่เข้าใจแน่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมาตอบเรื่องควายเข้าสวนมื้อนี้พี่น้อง สิมาเว้าเรื่องควายเข้าสวนมามาตอบพี่น้อง สิมาเว้าเรื่องควายเข้าสวนนำแน่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> อ้นก็ จักสิเฮ็ดคลิปหยังพี่น้องเอ้ยให้ เอฟ ซี ได้ เบิ่งได้ชมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มีแต่ ไปกินน้ำมันเออมนเออมนเพิ่น แกงหน่อไม้ ชวนไปกินแกงหน่อไม้พี่ที่ไปฮอดกับพี่ที่อ้นก็แกงพี่น้องเนาะ แกงสู่กันกินกินนำกันนั่นแหละพี่น้องแล้วก็ ต่อมาบัดนี้เออมนเราก็กลับบ้านบัดนี้เออมนอ้นก็ลวกกุ้งให้กินกินกินโตท้องโตใส่อยู่เพิ่นว่าลวกกุ้งลวกอ่าหมูสามชั้นจ้ำแจ่วซีฟู้ดให้กินพี่น้องเอ้ย ก็กินแต่ อ่าสี่ห้าโมงพุ่นละพี่น้องเอ้ย อ้นก็กินแล้วก็มาเนาะพี่น้องเนาะ มาไล่ควายออกจากสวนก็เมื่อยพอแห้งพี่น้องเอ้ย จนว่า หายใจจนอันนั้นไล่กบไปกบมามันบ่ออกจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาเว้าเรื่องอันแม่ย่าของอ้นที่มาบ้านจุดประสงค์ของมาบ้านอ้นมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อ ว่ามี เอฟ ซี ว่า อันบ่แม่นมาอันเพิ่นมาขอเงินขอคำอ้นน้อยบ่พี่น้องเพิ่นบ่ได้มาขอเงินขอคำอ้นอย่างใดเนาะพี่น้องเนาะคือเพิ่นอยากมาเห็นอยากมาพาลูกอ้นน่ะมาหาอ้นพี่น้องเอ้ย อ่า มาหามาหยังเนี่ยมาเห็นบ่ได้คิดว่าสิมาขอเงินขอคำอ้นเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่ได้คิดว่าสิมาอยู่กับอ้นเนาะเราลมอิหยังกับอ้นน่ะ เราก็เข้าใจเราเว้าค่ะ เนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิมาเว้าเรื่องของย่าก่อนพี่น้อง กะอ้นกะเพิ่นกะเฒ่าแล้วบ่อยากให้ เอฟ ซี นะว่าให้เพิ่นว่าเพิ่นน่ะแนวนั้นแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาด้วยเจตนาดีพี่น้องเฮาก็ดีนำเพิ่นเนาะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดผิดหยังเนาะเพิ่นมาเพิ่นก็เว้าลมกันพี่น้องเออเพราะว่าผ่านมาอ้นก็เคยเว้าเคยคุยเคยลมกับลาวแบบซี้เนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็เห็นลาวก็มีแต่มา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 นั่งกินน้ำกินในกินข้าวกินน้ำแล้วบ่เนาะตามมารยาทเฮาก็ต้องถามเพิ่นเฮาไปหาเพิ่นเพิ่นก็ถามเฮา เออกินโตกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ไปซี้นะพี่น้องแล้วก็หนึ่งก็คือเราอยากมาบอกข่าวว่าเออว่า ผัวเราตายแล้วจังซั่นจังซี่เนาะแล้วก็เราบ่กล้าอยู่เรือนหลังนั้นน่ะพี่น้องเอ้ยเราหัน บ่กล้าอยู่แล้วบางทีเราก็สิให้ลูกชายเราขายแล้วเว้าบางทีก็สิปะไว้หั้น และเราน่ะสิพาลูกอ้นน่ะไปอยู่นำมัน พ่อนำแม่เราอยู่บ้านสองห้องพี่น้องบ้านสองห้องนั้นอ่าไปทางดงเห็นพุ่นแหละพี่น้องไปทางดงเห็นพุ่นแหละถ้าผู้ใดอยู่ทางลาวนี่ เอฟ ซี ทางประเทศลาวนี่สิฮู้จักเนาะทางดงเห็นน่ะไปทางพุ่นแหละเซโปนเมืองพีนพุ่นแหละพี่น้องไปทางอันอันอ่าอีหยังพระลานไซเมืองพระลานไซพุ่นละแต่ก็ยังบ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะสิฮอดดงเห็นก่อนออกจากอันเซโนไปเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นมานี่เพิ่นเราก็เว้าบ่ได้อยากมาขอเงินขอคำหยังเด้ออยากมาเบิ่งมาเห็นอยากพาลูกโตมาหาโตเราว่าจังซี่เราเว้าเนาะเออคืออันอ้นก็เอาเงินให้เพิ่นน่ะค่ารถอ้นก็บ่ได้มีเงินมีคำหยังเนาะเพิ่นว่าโตมีแล้วบ่เราว่าซี่ละกันน่ะพอมีอยู่เราว่าเออคันโตบ่มีโตก็เก็บไว้ซื้ออยู่ซื้อกินโตซะเราว่ากันน่ะพอมีอยู่อย่าแลบ่เป็นหยังเฮาอยากเอาให้ค่ารถมันก็บ่ได้หลายแม่เอ้ยอ้นน่ะว่าจังซี่เนาะเราก็เฒ่านึงมากะเรื่องลูกอ้นหั่นแหละพี่น้องเฮาก็คิดเห็นจิตใจเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็คือเรื่องลูกเรื่องเต้ากะจังได๋ก็เมื่อยยั่วเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่อันนั้นเลยอ้นก็เสื้อผ้าเพิ่นนี่อ้นอาบน้ำให้เห็นยังลืมเลยพี่น้องเอ้ยห้อยไว้ในห้องน้ำเดี๋ยวอ้นสิเอามาให้เบิ่งพี่น้องอาบน้ำขี้ไคลยังให้เพิ่นคักแน่พี่น้องเอ้ยอาบน้ำอาบในยังแล้วเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะลูกกับตะพิดก็บ่อยากอาบอยากหยังเพิ่นก็สิคิดว่าเออย่าเพิ่นนี่ตัวเอาเพิ่นมาส่งให้อันน่ะบ่ส่งให้แม่บ่แล้วสิเมื่อปะเพิ่นบ่นะความคิดนะบ่ได้ก็ชวนอาบน้ำเนี่ยก็บ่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 อยากอาบพี่น้องเอ้ยสุดท้ายก็สิเป็นหยังลูกเอ้ยไปไปไปโลดบ่เป็นหยังลูกแม่บ่เมื่อปะหนีปะจะดอกละมีนั่งอยู่นี่แหละละว่าจั่งซี้จึงได้มาอาบน้ำน้ำอ้นพี่น้องเออว่ะอ้นละว่ะเพิ่นก็ย้านนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะแบบจักจังไดมันติดลาวพี่น้องมันเรื่องลาวคือเรามานี่ก็บ่ได้มาขอเงินขอคำบ่ได้มาว่าอยากมาอ้นก็บ่ได้เว้าว่าสิจะคำเนาะว่าสิเอาเรามาอยู่นำพี่น้องเอ้ยมันก็มันบ่แม่นคันตรงส่วนที่ว่าอ้นเอาลูกมาอยู่นำน่ะแม่นเนาะพี่น้องเนาะถ้าลูกอยากมาอยู่นำอ้นน่ะอ้นยินดีต้อนรับอ้นรับเสมอเออยินดีดูแลเอาลูกมาอยู่นำเนาะให้เข้าโรงหำโรงเรียนมีการศึกษาอันนี้แต่เราว่าบ่เป็นหยังดอกเราว่าเปิดเทอมเดือนเดือนนี้แหละปีนี้แหละเดือนเดือนเก้าพี่น้องบ่แม่นเดือนนี้เนาะเดือนเก้านี่เพิ่นว่าสิเอาลูกอ้นเข้าโรงเรียน <coughs> แต่ว่าอยู่บ้านพุ่นอยู่บ้านพ่อบ้านแม่แล้วอยู่ดงเห็นพุ่นอยู่บ้านสองห้องพุ่นตามเราเว้าเนาะพี่น้องเนาะเราบ่ได้มาขอเงินขอคำอีหยังอ้นเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าให้ผู้เฒ่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าให้เพิ่นอีต้นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฒ่าแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็มาด้วยเจตนาดีเนาะพี่น้องเนาะ คือสงสารเบาเต้นั่นน่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ยคือเบาเต้กะ อ้นบอกตรงๆเลยถ้าว่าฮักอ้นก็คือต้องฮักลูกอ้นนำเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าฮักอ้นก็ต้องฮักลูกอ้นนำคือผ่านๆมาเลยพี่น้องเบาเต้ก็พาอ้นไปหาลูกหาเต้าตลอดพี่น้องเอ้ยตั้งแต่ยังบ่ทันได้แต่งงานกันยังบ่ทันได้เอากันยังบ่ทันได้อยู่นำกันก็มีแต่เบาเต้พาอ้นไปกับสาวลี่เนาะพี่น้องเนาะ ไปหาลูกชายพี่น้องเอ้ยคืออ่ามาอยู่เซโนนี่เพิ่นก็พาอ้นไปเบาเต้ก็เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ยินดีต้อนรับลูกเนาะยินดีถ้าลูกสิมาอยู่นำเจ้าก็ก็ ยินดีดีใจนำเราว่าจังซี่ แต่ว่าคันเอามาก็บ่อยากให้ผิดเลวกันกับทางพุ่นแล้วเว้าให้สิเจ้าเว้าให้เข้าใจกันซะก่อนจึงเอามาเราว่าจังซี่ แต่คือลูกอ้นน่ะมันบ่มามันติดเขาพี่น้องเอ้ยมันติดลาว มันบ่มาจังได๋ก็บ่มามื้อนี้อ้น นอนนะขอให้เพิ่นนอนนำคืนหนึ่ง นอนนำแม่คืนหนึ่งก็เฮ้อย่าย่าก็นอนนำได้ย่าก็นอนนำคืนหนึ่งเฮ้อบ่นอนอยากเมื่อ เพิ่นก็บ่อยู่เนาะเมื่อยเว้าเลยพี่น้องเอ้ยเอาอยู่นำแม่แม่สิเอาโทรศัพท์นี่เครื่องนี่ให้เอาโทรศัพท์นี่ให้บ่บ่อยู่แกล้งหัวเอานอนนำแม่คืนหนึ่งแม่ตื่นมาแม่สิให้โทรศัพท์เครื่องนี้บ่แกล้งหัวพี่น้องเอ้ยหากโทรศัพท์เพิ่นอยากเบิ่งเวลาเอาให้เบิ่งน่ะอยากเบิ่งอยากลิ้น แต่ว่าบ่ยอมอยู่บ่ยอมนอนพี่น้องเอ้ย <coughs> คืออ้นเว้าหั่นแหละพี่น้องมันก็เป็นไปบ่ได้ดอกหนึ่งมาอ้นก็มีครอบครัวใหม่แล้วอ้นก็มีย่าของอ้นอยู่แล้วเนาะมีพ่อมีแม่อยู่แล้ว ถ้าลูกสิมาอยู่นำอ้นอ้นก็ยินดีเลี้ยงยินดีดูแลลูกเสมอพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคือย่าของอ้นนี่เราก็ยังมีลูกชายของเราอยู่เนาะพี่น้องเนาะเราก็ต้องให้ลูกชายเราเลี้ยงต้องให้ลูกชายเราไปเบิ่งไปแยงเพราะว่าลูกชายเราก็อ่ามีเวียกมีงานเฮ็ดว่าซั่นซะอ่าเพิ่นอยู่เฮือนแม่ฮักเพิ่นเนาะก็ซั่นก็เอาแม่ไปอยู่นำไปเบิ่งไปแยง เพราะว่าคือคือลาวนี่ก็ภาระบ่หลายคันสิคิดว่าเนาะเรามีแม่ คนเดียวเนาะคันสมมุติว่าลูกมาอยู่นำอ้นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ คืออันอ้นนี่ยังว่าภาระหลายได้อพี่น้องเอ้ยยังว่ามีอันอ้ายเอ้ยน้องมีพ่อมีแม่อ้นยังมีหลายคนว่าซั่นซะ เนาะที่อ้นเบิ่งแยงดูแลเนาะพี่น้องเนาะคืออ้นน่ะ เบิ่งช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องคำบ่ได้ก็เบิ่งแยงกันนี่แหละพี่น้องบางทีมันจำเป็นบ่มีก็หยิบยืมกันเอออ้นก็ยืมน้องน้องก็ยืมเอื้อยบางบางทีหั้นนะช่วยเหลือกันยามบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ มันก็แนวนั้นคือ ย่าอ้นน่ะเราก็มีลูกชายเราอยู่ก็ให้ลูกชายเราเบิ่งเราแยงคันว่าลูกมาอยู่นำเนาะพี่น้องคือลูกอ้นมาอยู่นำแต่ว่าอ่าคือเราเว้าหั้นแหละเราก็บ่ได้คิดว่าสิมาอยู่หยังนำอ้นได้พี่น้องเอ้ยเราก็ ไปอยู่นำพ่อนำแม่ลาวเราเว้าอยู่พุ่นแหละเราเว้าซี่แหละ มีแต่กูได้มาทางนี้แหละกูก็สิมาแวะหามึงเราเว้านี่นี่นะ เออเงินเงินอ้นสิยื่นเงินให้เราก็ว่าเออกูมีอยู่บ่ให้กูก็อย่าเพิ่นก็บอกจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ คือ เอฟ ซี เม่นมา เออมาขอเงินขอคำมาซั่นซี้อย่าว่าให้เพิ่นเถาะพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือลูกนี่อ้นก็ยั่วหมดทุกพีอันทุกพีทางแล้วที่เออเห็นมักเล่นโทรศัพท์ อ้นก็นะก็เลยว่าเอาแม่สิเอาโทรศัพท์ให้ สิอันนั้นบ่ลูกสิอันนั้นอยู่บ่ สิอยู่นำแม่อยู่บ่อยู่นำแม่เด้อลูกเด้ออ้นอ้นพามาอาบน้ำอ้นก็เข้ามาพามาอาบอยู่ในห้องอ้นนี่แหละพี่น้องอ้นบ่ได้อาบอยู่ห้องน้ำนอกเนาะ อาบน้ำอาบในให้ แต่แนมเห็นหน้าแม่ค่ะ ยิ้มอยากยิ้มอยากหัวได้แหละพี่น้องอ้นสังเกตเอ้าหัวยังแหละหัวยังแม่ว่าก็อยากหัวอยากยิ้มนะเห็นหน้าแม่ อ้นก็ขี่รถจักรไปส่งเพิ่นฮอดคิวฮอดหยังเนาะพี่น้องเนาะ พาลูกไปซื้อน้ำมีแต่ว่าเอออยากมาแวะนั่นลิ้นก็แวะอ้นว่าซี่คันอยากนอนก็นอนคืนสองคืนเฮาก็บ่ได้ว่าหยังแม่เอ้ยเฮาว่าซี่แหละอ้นเว้านำเพิ่นหั้นนะพี่น้อง เนาะอ้นก็บ่อยากให้มีการดราม่าอิหยังลาวว่าอิหยังลาวอีต้นสงสารเราเราก็เฒ่าแล้วเรามาหาอ้นเราก็บ่ได้อัน อิหยังหั้นนะพี่น้อง บ่ได้มีอิหยังเจตนาอิหยังเนาะ บ่เต้ก็ออกไปซื้อของกินพี่น้องเอ้ยอ้นรู้สึกสิ หิวข้าวเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้า <coughs> บางทีก็ เอฟ ซี นี่อ้นก็เว้าเพิ่นผู้ เอฟ ซี บางทีเออเพิ่นก็ยังบ่เข้าใจว่าจังใดเป็นแนวใดนะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องอธิบายให้เพิ่นให้เพิ่นเข้าใจนะพี่น้องเนาะ ที่อ้นเว้าหั้นแหละ <coughs> บางคนก็ เอาไปเว้าจังซั่นจังซี่ก็ยังมีพี่น้องมีคน อ่าเอาอ้นไปเว้าจังซั่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ซื้อหยังเฮ้ย
กินแห้งกับข้าวเหนียว
ไปซื้อ
เอ้า
ซื้อชิ้นแห้งพี่น้องเอ้ยกินชิ้นแห้งกับข้าวเหนียว ซื้อมาให้ มันดึกแล้วพี่น้องอ้นรู้สึกสิอยากอยากเข้าเนาะ เว้าเรื่องมาเว้าเรื่องควายต่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ควายข้างเฮือนละหมุนหัวเข้ามาพี่น้อง เอ้า อ้นละว่าแม่นหยังแนมมาอ้นไปอยู่เฮือนอ้นใหญ่อ้นก็แล่นมาบุหัวออกไปเลยพี่น้องเอ้ย มาไล่ก็แล่นหัวอ้นตะนางน่ะพึ่งออกเลยพี่น้องแบบมันคั่นไปนี่เนาะมันพึ่งออกไปสิเลยพึ่งออกไปเลยมันควายมันก็แล่นออกไปเลย เพราะว่าบ่เต้เคยบอกเทื่อหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ยที่เจ้าเบิ่งแม่ควายที่เจ้าที่เจ้ามัดแม่เบิ่งมันมาดุดหัวข่อยหัวข่อยมันสิอัน หักเราว่าซี่แหละมันแบบมันยู่เนาะแฮงควายสามโตวมื้อน่ะยู่จนอันหัวดินน่ะมันจนแบบยึกๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งได้ว่าเราว่ามันมายื้อกินมันหมุนเข้าในหัวนี่เราว่าเราก็บอกเนาะ <coughs> มื้อต่อมา ก็เป็นอีกเฮาก็บ่ว่าหยังมื้อนี้บุเข้ามาได้เลยมื้อนี้ บุเข้ามา หมดเลยกกอ้อยก็ลกออกกกบักหุ่งบักฮ้อยบ่ได้ยั่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหัวก็คือว่าบ่เต้ออกจากเฮือนเราก็อัดอยู่พี่น้องอ้นก็ไล่ไล่บ่ยอมออกอ้อมเฮือนบัดนี้อ้นลัดพุ่นมันก็แล่นมาทางพี่ลัดทางพี่ก็ออกไปทางพุ่นบ่ออกหัวจักเทื่อ เมื่อยอ้นก็เลยอั่นเห็นนางไอติมไอติมเอ้ยเอิ้นอันเจ้าของห้องเบอร์สองมาไล่เอาควายเขาแน่ว่ะ ก็มาไล่เอาแล้วก็ จับเชือกนะเนาะควายน่ะก็แล่นบัดนี้เราก็แล่นนำควายแบบดึงควายบ่อยู่เลยนะพี่น้องเอ้ย เออลาวก็ได้ เพราะว่าที่เจ้าก็เบิ่งแหน่ผูกอันจบดีแหน่ยังเบิ่งดูหัวข่อยเพหมดเครื่องปลูกของพังข่อยหมุนหมดที่เจ้ามาเบิ่งดูกกบอนข่อยกระปุ่งกำลังงามอ้นว่าจั่งซี้นะ เบิ่งหักหมดหมุนหมดเลยกกบอนข่อยก็ได้อ้นว่าจั่งซี้ มื้ออื่นเช้าอ้นสิถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ ตอนมันหมุนออกตอนอันนั้นหัว สิให้บ่เต้หาไม้หาอิหยัง ซักดีๆก็พี่น้องเอ้ยอ้นคิดว่าหัวแบบนี้อะมันสิกันงัวกันควายได้แล้วพี่น้องยังกันบ่ได้หมุนเข้ามาฮอดในจนได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็เฮาก็มีหยังเฮาก็ลมกันเว้ากันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ใกล้กันเนาะอ้นก็บ่ได้อันนั้นดอกมีแต่อยากให้เพิ่นดูแลงัวควายเพิ่นดีๆมาผูกใกล้นี่เนาะ อ่ามาผูกใกล้มันมันนี่แหละมันเครื่องปลูกของพังเฮากำลังขึ้นกำลังงามแบบนี้เนาะ มันก็เกิดเกิดความอยากร้ายในน้อยหนึ่งหั้นแหละพี่น้องเอ้ย บ่เต้ก็บอกหลายเทื่อแล้วเนาะไอ้เต้
โดย
ให้เบิ่งจบดี อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
สบายดีก่อนตี้ให้มาจังหวะลา
<laughs>
อ่ะสบายดีพี่น้องฮะกลับมาแต่ซื้อของกิน
เออ
ซื้อนี่เพิ่นพี่น้อง
เอฟ ซี ว่าย่านเจ้าน้อยใจเสียใจลูกข่อยมาค่ะ
โอ้เข้าใจหมดพี่น้องแต่
เข้าใจหมดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
แต่เป็นผู้บ่าวผู้สาวก็บ่ได้ฮู้ว่าฮู้หมดเลยทุกอย่างพี่น้อง
แต่ ตั้งแต่เริ่มคบกันก็มีแต่เพิ่นพาไปกับนางลี่ไปหาลูกกะ เข้าใจอ้นหมดทุกอย่างอ้นก็บอกเพิ่นว่า เจ้าสิได้น้องแล้วเจ้าบ่อยากมาอยู่นำน้องบ่จั่งซั้นจั่งซี้ฮึเฮาบ่มามันอยากไปอยู่นำลาวเนาะพี่น้องมันติดลาวแล้ว
อืมเอา
เอ้าลาไปก่อนพี่น้องคลิปนี้ก็เว้าหลายหลายพี่น้องขอโทษขออภัยในเอฟซีพี่น้อง
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี